เทศกาลไหว้พระจันทร์ในวันที่มีมนุษย์ไปถึงดวงจันทร์นะครับ เทศกาลจีนยุคแรกจึงมีลักษณะเป็นนักขัตฤกษ์ตามฤดูกาลแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ มากกว่าแสดงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสังคม เพราะว่าในสังคมเก่านั้นการทำนาทำไร่ก็คืออาชีพหลักของประชาชน เป็นอาชีพที่ต้องพึ่งพิงธรรมชาติ ตลอดจนนะครับต้องสอดคล้องกับฤดูกาล การเซ่นสรวงบูชาฟ้าดินดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ เพื่อขอบคุณธรรมชาติ จึงเกิดเป็นเทศกาลตามลัทธิศาสนาของชุมชน และบางเทศกาลของประเทศหรือว่ายกระดับเป็นพิธีกรรมของรัฐ เทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับ ก็กำหนดตามปฏิทินจันทรคติของจีน ก็คือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันนี้นะครับ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม โดยวันนี้เป็นวันหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวงสวยงามจากมุมองศาที่มองจากเมืองจีน ช่วงเวลานี้มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวสุก สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว จึงมีข้าวที่จะใช้เซ่นสรวง มีเงินที่จะใช้จับจ่าย มีเวลารื่นเริงนอกจากเซ่นสรวงเทพเจ้าและก็บรรพชนแล้ว จึงมีกิจกรรมเที่ยวชมจันทร์ คนหนุ่มสาวได้พบปะรู้จักกัน กลับบ้านกินข้าวเย็นพร้อมกับครอบครัว นัยยะนะครับว่าเหมือนดวงจันทร์เต็มดวงนั่นเอง ในสมัยราชวงศ์ถังเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นแค่เทศกาลพื้นบ้านของประชาชนเท่านั้น ถึงสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง จึงมีฐานะเป็นเทศกาลของรัฐ มีการเฉลิมฉลองกันทั้งคืน แต่ความจดจำของเทศกาลไหว้พระจันทร์กับตำนานในราชวงศ์หยวน ซึ่งเป็นสมัยที่ชาวมองโกปกครองประเทศจีนนั้น ที่สอดคล้องกับจดหมายน้อยในไส้ขนมไหว้พระจันทร์ เพื่อนัดหมายกันต่อสู้กับมองโกจนได้รับชัยชนะ สำหรับยุคสาธารณรัฐนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์นะครับกำหนดวันหยุดราชการใหม่ มีเพียงแค่ตรุษจีนเท่านั้นที่เป็นวันหยุดราชการ ต่อมาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลก็ออกประกาศเรื่องวันหยุดเทศกาลและก็วันหยุดราชการ ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป ให้เทศกาลตรุษจีนเป็นวันหยุดยาว เจ็ด วัน เทศกาลเชงเม้ง เทศกาลบ๊ะจ่าง และก็ไหว้พระจันทร์ หยุดเทศกาลละหนึ่งวัน ที่ประเทศจีนไหว้นอกจากตรุษจีนแล้ว รองลงมาก็คือไหว้พระจันทร์ ที่เป็นเทศกาลคึกคักไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมณฑลฮกเกี้ยน ตั้งแต่ฉวนโจวนะครับ ลงมาถึงเซี่ยงเหมิงนะครับ หรือว่าจางโจว เพราะว่ารัฐบาลจีนพยายามใช้เทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นสื่อในการสื่อสารไปยังชาวไต้หวัน ซึ่งอยู่บนผืนแผ่นดินตรงข้าม ให้กลับมาร่วมชาติจีนร่วมภาษาฮกเกี้ยน เสมือนสมาชิกในบ้านที่กลับมาพร้อมหน้ากันในเทศกาลไหว้พระจันทร์นั่นเอง สำหรับลูกหลานจีนพ้นทะเลในไทยนะครับ อดีตที่ผ่านมาเมื่อ สี่สิบถึงว่าห้าสิบ ปีก่อนนะครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์มีกิจกรรมหนึ่งสำหรับผู้หญิงที่เรียกว่าง้วยเนี้ยหวย ที่ชักชวนผู้หญิงในชุมชนเก็บเงินกันคนละเล็กละน้อยแต่ละเดือน เมื่อถึงนะครับเทศกาลไหว้พระจันทร์ ก็จะนำเงินก้อนนี้ไปซื้อของให้ตามที่สมาชิกทุกคนร่วมกันออมเงินตกลงกัน คล้ายกับการเล่นแชร์แต่ว่าไม่มีดอก และก็ไม่มีแข่งกันเปียทุกๆเดือน เช่นเครื่องสำอางเสื้อผ้าผลไม้ขนม ขึ้นกับเงินที่รวบรวมได้ว่ามากน้อยเพียงใด ปัจจุบันไหว้พระจันทร์ถูกลดบทบาทลงไปมากพอสมควร เทศกาลจีนที่ยังคงให้ความสำคัญ และมีการเซ่นไหว้ในหลายๆครอบครัวหลายชุมชน เหลือเพียงแค่ตรุษจีนเชงเม้ง และก็ศาสตร์จีนเป็นหลัก แต่เทศกาลไหว้พระจันทร์ก็ยังอยู่ในใจผู้คน ดังจะเห็นได้จากข้อมูลศูนย์วิจัยกสิกรไทย ที่คาดการณ์ว่าในปีนี้ขนมไหว้พระจันทร์จะมีมูลค่าทางการตลาดประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทศกาลไหว้พระจันทร์ในวันนี้ที่ดูเหมือนจะหมดเสน่ห์สิ้นมนต์ขลังไปนั้น ไม่ใช่เพราะมนุษย์หลายสัญชาติสามารถเดินทางออกนอกโลก ไปเหยียบดวงจันทร์ได้ แต่เพราะวิถีชีวิตที่ห่างไกลจากสังคมเกษตรกรรม และธรรมชาติเป็นจุดตั้งต้นของเทศกาลนั่นเองนะครับ ข้อมูลจากคุณถาวรสิกขโกศล เทศกาลจีนและการเซ่นไหว้ สำนักพิมพ์มติชน มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ